สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนบ่ายครับ กำลังเตรียมตัวลงงาน รอบบ่ายครับ รอบบ่ายนี่คือ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง หนึ่งทุ่มครับ รอบเช้านี่ หกโมง หกนาฬิกาถึงสิบสองนาฬิกาครับ รอบเช้า เบิ่งบรรยากาศครับ โอ้ฮ้อนแฮง เบิ่งแดดครับ แดดสี่สิบองศาครับ สุดยอดจริงๆครับ เบิ่งครับ นานเฮาครับ นี่งวดสิมานี่ซื้อเอาเด้อนี่เด้อ นี่ครับ บ้านเลขที่เราเองครับ นี่ครับ รถไถในตำนานครับ นี่เป็นโรงแพ็คครับ เมื่อก่อน ปลูก พริกแอปเปิลโรงแพ็คมะเขือครับ โอ้โรงแพ็คบักพริก บรรยากาศครับ เตรียม ไปสู้ศึกหนักครับ ครับรถนายจ้างครับ โตโยต้าไฮลักซ์รีโวครับมันออกใหม่ครับ ออกใหม่ๆได้สองสามเดือนแล้ว ปาเจโร่ครับ ร้อนมากครับ สุดๆเลยครับพี่น้องครับ รอทีมงานครับ พากันมาพักเที่ยงบ้านครับมาเบรกบ้าน อยู่สวนบ่มีหม้องอยู่ครับมันร้อนแรง เขาเบรกสามชั่วโมง ก็เลยเข้ามาเบรกบ้านครับ เดินทางก็ประมาณสิบนาทีครับจากสวนมาฮอดบ้านพัก ออกมาแต่ สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดสิบเอ็ดโมงสี่สิบ สิบเอ็ดโมงห้าสิบก็ออกมาแล้วครับ ฮอดบ้านก็เที่ยงพอดี มาครับพี่น้องครับได้เวลาแล้วไปลุยกันครับสู้ๆครับพี่น้องครับ